ครับผมสวัสดีทุกท่านครับมาพบกันอีกคลิปนะครับคลิปส่งท้ายสำหรับภาคเช้านะครับคลิปส่งท้ายสำหรับภาคเช้าจะเจอกันอีกทีน่าจะเป็นสามรัฐกลางคืนนี้นะครับคลิปนี้เป็นแนวทางฮั่งเส็งบ่ายนะครับฮั่งเส็งเมื่อเช้าพิกัดเด้งบนล่างนะครับเสียดายครับมีห้าสี่เก้าเนาะมาห้าสี่ศูนย์ต้องขออภัยนะครับที่ไม่แตกนะครับ เจาะเนาะเสียว่าจะได้เสียดายเจาะไม่เข้าด้วยแต่พิกัดเด้งบนล่างนะครับโอเคมาฟังการวิเคราะห์บ่ายต่อครับ โอเคครับฮั่งเส็งบ่ายเด่นห้าสี่ครับ ผมไม่ได้คิดจากตัวเปิดนะครับผมคิดจากตัวปิดครับไม่ต้องถามนะครับว่าตัวเปิดคืออะไรเพราะตัวเปิดกว่าตัวเปิดจะเปิดเปิดเที่ยงตรงนะครับผมเลยคิดจากตัวปิดนะครับโอเคนะครับฮั่งเส็งฮั่งเส็งบ่ายฟันห้านะครับ เจาะครับ ศูนย์ห้า สี่ห้า หกห้า เก้าห้า แล้วก็ชุดสี่ครับแปดสี่ เก้าสี่โอเคครับ ร้อยหลักร้อยหลักร้อยใส่สี่ครับ อ่าติดเบิ้ลไปด้วยครับเผื่อเบิ้ลนะครับฮั่งเพราะฮั่งยังฮั่งยังไม่เบิ้ลกับเขาเลยอ่ะมีจีนเบิ้ลได้จีนเบิ้ลนี่คืออีเบิ้ลฮั่งยังไม่เบิ้ลติดสี่สี่ห้าห้าเผื่อไปด้วยนะครับฮั่งเส็งประมาณนี้ครับแล้วลองพิจารณาดูครับเนี่ยถ้าใครเล่นเมื่อเช้าลูดไปก็เด้งไปนะครับลูดสองตัวคงเด้งไปแล้วนะครับบ่ายก็กรุณาเบาๆนะครับบ่ายบ่ายกรุณาเบาๆ โอเคครับประมาณนี้ครับฮั่งเส็งบ่ายถ้าไม่อยากพลาดคลิปผมครับรบกวนกดติดตามกด subscribe ด้วยนะครับ แล้วท่านจะไม่พลาดทุกคลิปที่ผมลงครับ แล้วก็ถ้าถ้าในแต่ละคลิปมีโฆษณารบกวนอย่ากดข้ามนะครับ ยังไงก็ขอส่งท้ายขอให้รวยทุกหุ้นนะครับด้วยความปรารถนาดีครับขอให้รวยทุกท่านครับจากอาร์ตนิเคอิครับเจอกันสามนัดคืนนี้ครับสวัสดีครับ